สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระผงนะฮะวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ กรุงเทพครับ ปี 2506 พิมพ์ตรัสรู้นะฮะหลังเจดีย์เนื้อขาวครับ ปี 2506 นะฮะดูจากเนื้อนะฮะมวลสารเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านหลังจะเว้าลงไปนะครับ ดูจากเนื้อ ดูความละเอียด ดูจากเนื้อ ดูจากอายุได้เลยนะครับ จาก ตัวองค์พระเนี่ย คือพระเริ่มอายุมากขึ้นนะครับ ก็เลยดูแบบว่า เข้มขลังขึ้นนะครับ ดูแบบว่า เป็นพระเริ่มเก่า เริ่มมีอายุมันก็จะดู เนี่ยฮะสวยสดงดงามเลยนะครับ เป็นพระผงวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ กรุงเทพปี 2506 พิมพ์ตรัสรู้หลังเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อขาวครับ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ เราจะลงในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรด้านนอกนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามและรับชมในทุกๆคลิปของเรานะครับ มีความคิดเห็นยังไงฝากไว้ได้นะฮะใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณครับ